คุยโทรศัพท์กับใคร
ครับผม
10,000ไม่ต้องแกะช่าง
8,000นะขอ8,000
โอ้โหไปพันตายดิ
ไม่ตายหรอกอันนี้
เนี่ยใบเล็กๆเนี่ยแกะมา
มีกระประมาณสอง
3.2 3.26ไอ้โต้ก็27
แบ่งหน่อยอัน
โอ้โห
25อันนี้ซื้อ
นี้ก็เนี่ย
เนี่
25 นี่โคตรฟิต
นี่ก็บวมแล้วเนี่ย
ย
เลยเนี่ย 25เนี่ยโคตรฟิตเลยนะ
ขายวัด 12,000ไม่เอาพอแกะออกมา8 กรัมกว่า เป็นไง
25,000
อ่ะก็บวมมาแล้วแล้วไงขออันนี้ 8,000
มันบวมอะไรผมซื้อมาเป็นชิ้น ไปบวมตรงไหน
เนี่ยวัดเลยอ่ะ8,000
หวันเลย
ไม่ต้องวัดแต่นี่เนี่ยให้ดูเนี่ยบางๆแบบบางๆเนี่ย 3.2
บางเนี่ยนั้นหนาตึกเลย
โอ้ย
อันนี้บาง
เนี่ยเอาอ่ะอันนั้นขายอันนี้ให้ 10,000วัดใจไปมันนั่นแกะขายน้ำหนักให้
อ่ะโตจบยัง
ไอ้โต 27 27 27โหทอง้หนากว่าองค์นี้ป่ะเนี่ย
เนี่ย25 25 25 โอ อันนี้โคตรฟิตซื้อหมื่นอัน
อ่ะ
อืม
นี้ซื้อ 15,000
ทองหนากว่าป่ะอันนี้บางเจี๊ยบเลย
โอ้โห
นี่ดูดิ
ผมว่ามี 9อ่ะ
ลองบาง โอ้
นี่หนาแล้วก็กำแพงปูนซีเมนต์อ่ะ
โห ก็ใช่ไงเรารอดแล้วนี่25
25อะไรโต
25โอ้โหไปโคตรบางเลย
โอ้โหดูแม่งซื้อ 15,000
โอ้โห
กูซื้อโมงเดียวก็ 16,000อะ
โอ้โหซื้อสอง
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
25เนี่ยคู่เนี้ย
แล้วมี่มึงคุยกับใคร
เออ
อ๋อ
25โอเคนะ
นึกว่าเขาบ้าบอยืนคุยโทรศัพท์คนเดียว
โอนตัง
อะไรโอนจังอะไรมึงโมเมอย่างเงี้ย
25ไง
โหลุงกูโต๊ะสวยแชมป์เนี่ยกูลงเองนะต้องมีประมาณ7,000
โอ้โคตรฟิต
ถึง 80,000อ่ะมึงซื้อกู 10,000 เดียว
โอ้โห 70,000
เอาพระสวยเราดึงได้มันอยู่ที่ความพอใจ
เดี๋ยวฝากขายเลย70,000นะ25,000
เนี่ยกูต้องใช้ความสามารถต้องส่องทะลุกรอบเข้าไปถึงจะรู้เนี่ยพระอยู่ในพระเก๊นะเนี่ย
โอ้โห นั่นแหละเผื่อมันเก๊ไง
โอ้โหเพื่อไอ้เหี้ยนี่เปื่อยๆเลยนะมึงเอาเก๊เหรอ โอ้ตายแล้วมึงเอา26อะขอ1,000เดียวเอาดูใจดิดูใจ
มันซื้อไม่ได้
มึงซื้อไม่ได้มึงก็อย่าซื้อเนี่ยมาซื้อไม่ได้มึงก็จะดึงกูกลับตลอด
อ่ะก็ 25 ไง ก็ 25ไง
ดึงไปดึงมาหลาย
เออ
เอาเงี้ยคู่เนี้ย
เอ้ย
เอา <laughs> ฝั่งนู้นเนี่ย
คู่นี้นะอันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้
14เอา
บ้าไง
ขอ14มันเป็นรู
15
มันเป็นรูตรวจหน่อย
เอา 24,000จบ
ขอบอ่ะจบให้ขอบคุณครับ
24,000นะ
อ่ะ
โอเคนี่เท่ากับ 9,000 นี่ 15,000ถูกป่ะ ก็ 24,000ไงคู่นั้นน่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะก็จะตีนะ10,000นี่ก็ผมเอา24ไง
14,000
ก็ผมเอา24คู่นั้นน่ะ ก็บอกเคจบให้แล้วมานั่งคิดเยอะแยะ
เฮ้ย เกินนะดิ
เกินยังไงอ่ะ
อันนี้14อันนี้8
8อะไรผมบอกโหคู่นี้ผมขอ24
แล้วจบไปเนี่ย25เนี่ย
26
25
โอ้ยพระสวยแชมป์ขนาดนี้มึงไม่ให้
มันไม่รอดมัน
ไม่เหลือพระให้กูขายเลยเนี่ย
นี่มันถ้าขายไม่ได้นี่ขึ้นคอนี่เต็มคอแล้วนะเนี่ย
ไม่เหลือพระให้กูขายนี่ใต้นี่เนี่ยดูดิดูดิเอาออกมาคิดตังค์เลยเด็กช่วงเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ย
อีกสององค์เนี่ย
เนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ยอันนี้เอา35เนี่ยซื้อ 3,000
เออ
องค์นี้เอา 14,000อ่ะ
25โอเค
ทองหมื่นกว่าอยู่แล้ว
พระประมาณ
ซื้อตัว10,000
1,000 กว่าบาท
เฮียฟิกหายเลย
พระอันนี้ประมาณ22 23ขายประมาณนี้เวทนี้
จริง
22,000เอ้ย 2,200 2,300 ต่อ20,000กว่า
25นะ
ดูแม่งแดกตับเนี่ยใครที่จะซื้อพระผมเนี่ยสองคนนี้แหละครับที่เอาพระหลักผมไป
อันนี้หมื่นอันนี้ 10,000ใช่ไหม
เมื่อกี้ผมตีเท่าไหร่
ฮะ 10,000
หมื่นเอามั่วแยะ
อ้าว
ย้อนกล้องนะผมถ่ายไว้อยู่นะ เมื่อกี้ผมเอาได้เอา13
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
13หรือ14วะเปิดไปแก
เมื่อกี้บอก12
ใช่เหรอ
จำได้
เอา12เอา12แบ่งให้เอา
อ่ะ
12ก็เป็นเนี่ยเป็น36 36เป็น30เอา39เอาอันนี้เท่าทุนเลยซื้อ 3,000 เป็น39 3 4ชิ้นอ่ะ
อันนี้ หยวนน่ะ อันนี้ไม่ไหว
ก็ผมซื้อ 3,000 ก็บอกคุยเจ๊บอกผมซื้อ 3,000 เจ๊ถึงขาย
อันนี้ก่อน8เนี่ย
ฮะ
8 10 8กับ8กับ10อะไรวะ
เข้าไปใกล้ๆเลย ดูนะครับดูเขาซื้อผม ดูเขาต่อผมดิ นี่ผมซื้อปุ๊บ อย่าพึ่งนะอันนี้จะแปะไม่ได้อันนี้ทองหูดูดิเนี่ยดูความหนานี่ข้างละ3 กรัม
ไม่ได้ที่แรกบอกไว้8ที่แรกบอกไว้8
มันจำไม่ได้แล้วผมไม่รู้ผมเป็นคนบ้า
ไม่มันไม่กี่นาทีเอง
ผมไม่รู้ผมเป็นคนบ้าตอนนั้นผมไม่รวมราคาพระไง
หาราคาแพงด้วยเนี่ย หาราคาแพงด้วย
เดี๋ยวเพิ่งนะแป๊บนึงนะอันนี้15อันนี้12 27 27 33 36อ่ะ
โอ้โหเต็มเลย
โหดูดิอันนี้คิด12คิดไอเราขอซื้อดูดิโอ้โห
ทวนๆไปจบเลย
อืม
ทองแม่งหนากว่าอันนี้กันเนี่ยทองมันหนากว่าเขาสดอีกนะ
ก็เนี่ย
อ้าวเฮ้ยบ้าให้บาง
เนี่ยจริงนะ
เอา 15,000เอา
ฟ้า
โอ้โหดูดิ ดูดิ แล้วดูซุ้มดิ
ดูซุ้มเนี่ยเออนะซุ้มมันต่างกันเลย
โอ้โห
เนี่ยใครที่ขอซื้อพระหลักผมแล้วบอกพระผมไปไหนหมดเนี่ยอยู่กับสองคนนี้แหละครับ แม่งกดที่หาย
โอเคไหมจบแล้วป่ะ
อันนี้ด้วยเนี่ยเอาอันนี้เอาอันนี้ไปด้วยเอา 3.25 เอากรัม 1,700เอา
เมื่อกี้ดุเดือด เมื่อกี้ดุเดือดกว่านี้
กำเท่าไหร่
1,700
อ่ะเอามาซื้อเอามานี่ซื้อเอง
3.25 เดี๋ยวช่างทีก่อน
เออ
อ่ะ ไหน
เอามาดิซื้อเองเฮ้ยบ้าไง
4.06
โอ้
3.25
เอาซื้อเดี๋ยวอ่ะ
เอา1,700นะอันเนี้ย
อันนี้กำมา7อันนี้25,000
โอ้โหสัตว์
มันต้องจบแล้วล่ะเออ
อันนี้ 36,000
อันนี้ไม่เอาสามถ้วนนะ
เอาไปด้วยดี
ไม่เอาสามถ้วน
สามถ้วยบ้าไงโอ้โห รถเข้าไปใหญ่เลยทีนี้
กลมๆงี้คิดง่ายๆ
กลมๆมันต้อง 34,000
มีกำละ1,200
เท่าไหร่วะเนี่ย
อันเนี้ยผมคิดได้ 15,500 ใช่ไหมผมเอา 15,000 อันเนี้ยผมเอา12อันนี้เน็ตๆเลยนะไม่ลดเลยนะครับอันนี้ผมลดให้ 8,000 นะจบๆไปแต่นี้ทองมันเกินนะผมแกะทองเองดีกว่าผมขาดทุนทองนะเนี่ย
แบ่งหน่อยจาน
ขาดทุนทอง
แบ่งหน่อย
ขาดทุนทองเขาว่า
เนี่ยเรื่องผมซื้อเบียด องค์ไม่กี่ร้อยเองฮะอยู่ไหนกล้องอยู่ไหนเนี่ย
เออ แบบนี้แล้ว
ขาดทุนทอง
กำไรหลักร้อยเลยแล้วเขามาเบียดผมอีก
23
อะไร23มา30,000 กว่าแล้วเนี่ย
33
ก็มา30,000 33,000ไงก็เนี่ยผมจะเอานี้เอาไหมถ้าเอาผมเอา
อ่ะ
3,000 ผมซื้อมา
แค่นี้
3,000 โอเค 33,000ก็ไอ้โต้เท่าไหร่เนี่ย 2.65
อันนี้เดี๋ยวค่อยชั่ง
เอ้ย 3.25 3.25มันเท่าไหร่วะ 3.25มันเท่าไหร่วะคุณปิยะคิดให้หน่อยดิกรัมละ 1,900
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้
กรัมละ 1,900 ดู
มันจะเข้าเฟซกูวะเนี่ย
คุยกับใคร
ครับ
ไม่จะใช้เครื่องคิด
พี่บอ
อ่ะ
เลข
ยโอเคครับจบให้พี่ 45,000ตัวนี้โอ
เอาเลย เอาคิดดิ
ระแวง
เคครับ
บอยไหนบอยติ๊กเกอร์เหรอ
กันเองแล้ว
คุยคนเดียวแยะ
เออ
นึกว่าโทรหาพี่พาดอีก
เดี๋ยวพี่บอยจบให้ 4,500
นึกว่าโทรหาพี่พาดอีก
กรัมละ 1,900 ใช่ป่ะคูณ
ใครกำ 1,900วะ ใครกำ1,900วะ
1,700
ขึ้นอีกก็วะ
คูณ 3.25 5,500อ่ะมัน 5,500 25 บาท
อันนี้เขียนเสร็จแล้วจะช่างใหม่ปะเนี่ย
โอ้ 5,500
ช่างใหม่ดิอะเท่าไหร่เทียนแม่งโคตรเยอะเลย ดูเทียนเลย
ว่าแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห เป็นก้อน
3.22ก็เหมือนเดิมอ่ะ 5,500
เออ เท่าไหร่นะ5,500 เออ
เออ 5,500 5,500กับก็เป็น
นั่งเขียนตั้งนาน
30,500 ถูกป่ะเออ
เออ กลมๆไหมนะ
โอ้ย
ไอ้ทอง90เลย
ทอง90ดิ91ด้วยเนี่ยทองดีกว่า
เก้าเอ็ดด้วยเก้าเอ็ดด้วย
เปอร์เซ็นต์นึง ดีกว่าเปอร์เซ็นต์เดียว
ดูนะ
นี่นะครับแม่มีแต่คนกินตับนะครับในร้าน
เอ้ยเหนื่อยจริง
เนี่ยที่ใครถามพี่เขตถามหาใช่ป่ะเนี่ยอยู่สองคนนี้แหละที่พี่บอกเฮ้ยพระจังหลักไปไหนมันอยู่กับสองคนนี้แหละ แม่งกดผมยับเลยกำไรผมแม่งแบบร้องไห้อ่ะ เบียดเสื้อขาดอ่ะ
ถ้าถ่ายแต่แรกน่าจะมันอ่ะเดือดเวอร์
อืม
อ้าวกูเอา100อ่ะเดี๋ยวมึงไม่มีส่วนร่วม
อืม
50ด้วยว่ะ
เอาตังมา ต่อสุ่มสี่สุ่มแปดกูขายนะ50อ่ะ
โอ้โหผ้าใครไม่เต็มอันเต็มเลยเลย
ยืน ยืนคุณคิดอยู่
ยิงคุณคิดอะไรไม่รู้นะเขาบวมเป่งเอาแก่วัดเลยเปล่าผมแก่ให้
คุณคิด
ไม่ขายเป็นองค์เอา
ขายเป็นองค์เอา 15,000 ครับ พระยกแท้
ตาแท้ยังไม่แพ้อะไรเฮ้ย
ของคุณปิยะ 34,000 โต
เอ้าไอ้เหี้ย
31,500
33
35,500 35,000ขึ้นอีกพันละ
โอ้โหโคตรเบียดเลยเบียดเสื้อขาดแล้วดูมันเหลือให้ผมนะครับดูมันเหลือจะบางๆไว้ให้ผมเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ย ผมบอกขายองค์6-7 พันไม่เอา เนี่ยแล้วไปเอาอย่างนั้นโอ้6-7 พันโอ้โหตาย
ก็ไม่บวม เปิดไฟกัน
เหนื่อยว่ะเหนื่อยเลยอย่างนี้เหนื่อยเลย
โอ้โหทองแม่งสุดยอด
เหนื่อยเลยครับซื้อพระ แท้มีราคาเบียดเสื้อขาดจริงๆครับจำไว้นะผมบอกเลยแต่ผมก็ซื้อนะยินดีรับเช่าใครมีเอาเข้ามาขายได้เลยครับไปแล้วครับ
ห่วงก็ต้องมากำครึ่งห่วงนะ